สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเครื่องเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ ตอนนี้ก็สเต็ปซ่อมบำรุงนะครับ ก็ก้านดังนะครับ ก้านสูบนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูก้านกันว่ามันดังยังไงนะครับ ถึงต้องเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ล้างน้ำมันแล้วนะครับ ตอนที่ยังไม่ล้างก็ยังไม่ดังเท่าไหร่นะครับ ก็มองจะลื่นๆดีนะครับ แต่พอล้างน้ำมันแล้วนะครับ มันก็ยิ่งชัดเจนเลยนะครับ ว่าก้านมันสึกหรอมากนะครับ นี่ครับ อันนี้โยกให้ตัวซ้ายขวาเยอะเกิน แล้วก็ลองเคาะดูครับ นี่คือก้านลูกปืนเริ่มหลวมแล้วนะครับ ใช้งานมานานนะครับ แต่ถ้าเรายังเอาน้ำมันใส่อยู่ ยังมีน้ำมันเครื่องเลี้ยงอยู่นะครับ เสียงมันก็จะน้อยลงนะครับ แต่ถ้าให้ชัวร์ล้างเลยนะครับ ล้างน้ำมันออกให้หมดนะครับ เอาเบนซินเอาแก๊สล้างนะครับ เคาะดู แบบนี้ครับ คือก้านหลวมนะครับ ก้านหลวม สลักหลวม ลูกปืนหลวม ตรงนี้ก็ไปหมดนะครับ ดูจากสีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนนะครับ เป็นก้านแท้นะครับ ลูกปืนแท้ สลักแท้นะครับ แบบชักเดิม แล้วก็ลูกปืนข้างข้อนะครับ เดี๋ยวเราไปอัดออกดูกันครับ ก็มาถึงขึ้นเขียงก่อนนะครับ เพื่อที่จะสับลูกปืนออกนะครับเราต้องใช้หวีครับ สับออกนะครับ ช้อนพร้อมๆกันสองด้านเลยนะครับ เคาะลงไปแรงกดกระแทกมันจะช้อนลูกปืนออกนะครับ แนวนอนนะครับนะครับ ตีแนวดิ่งแต่ว่าลูกปืนออกแนวนอนนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบช้อนลูกปืนนะครับ ที่ควรมีติดร้านไว้นะครับ เวลาเปลี่ยนลูกปืนข้างข้อเองไม่ต้องไปลงกลึงนะครับ เสร็จแล้วก็ดันลูกปืนออกก่อนนะครับสักครู่เดียวนี่ครับ ก็ดันลูกปืนออกมาแล้วนะครับ ก็จะสับอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ข้างนี้ก็จะออกยากหน่อยเพราะว่าเราจะออกพร้อมเฟืองเลย มันก็จะค่อนข้างแน่นอยู่นะครับอ่ะเราจะออกพร้อมเฟืองเลยนะครับ ช้อนเฟืองออกมาด้วยนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ ก็จะดันออกนะครับ มันจะแน่นมาก หลุดมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เฟืองนะครับ ลูกปืนทิ้งไป แต่เฟืองอย่าไปทิ้งนะครับ เดี๋ยวหาไม่เจอ เฟืองต้องใช้เฟืองเดิมนะครับ เฟืองไม่ค่อยจะสึก เพราะว่าเป็นโซ่วิ่งนะครับ ถ้าโซ่เราลิ้นข้อไม่ยืดไม่สึกมาก เฟืองก็จะไม่สึกนะครับ อันนี้เราก็จะดันสลักออกนะครับ ช้อนข้อเหวี่ยงออกแล้วนะครับ หลุดแล้วครับมาดูนะครับว่า ทำไมมันถึงหลวมดังขนาดนี้นะครับ การสูบนะครับเช่นเคยนะครับนี่ครับ แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าการสูบนะครับยุบนะครับ เหล็กยุบนะครับสึกตามอายุการใช้งานนะครับหรือว่า ตามสมรรถภาพของเขานะครับ ยุบลงไปนะครับ รอบด้านไม่มีนะครับยุบตรงนี้ ครับนิดเดียวก็ทำให้ดังได้นะครับเวลาติดเครื่องนี่เสียงดังลั่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลูกปืนออกมาดูต่อนะครับ มีลูกปืนก็นี่ครับ ขนาดเล็กลงแล้วเรื่อยๆเลยนะครับนี่ครับหลอมแหลมแล้วครับเพราะว่ามันหมุนทุกวันนะครับมันต้องสึกหรอบ้างเป็นธรรมดานะครับนี่ครับ ขนาดมันก็จะคอดนะครับไม่เท่ากันนะครับ สลักก็ยุบนะครับนี่ครับ สลักยุบหมดเลยนะครับนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้มันดังนะครับเดี๋ยวเราอัดออกเปลี่ยนกันหมดเลยตอนนี้ก็อัดออกหมดแล้วเหลือแต่ข้อเหวี่ยงเปล่าๆโล่งๆนะครับ ทีนี้วิธีการอัดเราก็จะเช่นเคยนะครับดูรูสลักนะครับ อัดลงไปนะครับให้ตรงนะครับ นี่ครับเล็งสลักกับเม็ดลูกปืนไว้ก็ได้นะครับเพราะรูน้ำมันมันอยู่ทางนี้นะครับ อย่าไปใส่กลับกันแบบนี้นะครับอ่าเอาขึ้นลงเอียงข้างแบบนี้ไม่ได้นะครับน้ำมันไม่เข้าก้านสูบพังไวนะครับ นี่ครับดูรูให้ดีนะครับ อ่าอันนี้เป็นแบบก้านเดิมนะครับก้านเดิม เสร็จแล้วก็ดันลงนะครับ อ่านี่ครับ ดันลงไปเลยนะครับ เขาจะค่อยๆลงนะครับ เอาลงทีละนิดทีละนิดนะครับจะได้ไม่เกิดการ กินเนื้อเหล็กนะครับ แต่สลักเดิมส่วนใหญ่จะลบคมมาให้แล้วนะครับ ก็โอกาสที่อัดเบี้ยวเนี่ยเป็นไปได้ยากมากนะครับ อัดกินเนื้อเหล็กนะครับ ต้องเบี้ยวเบี้ยวแบบเอียงจริงๆนะครับถึงจะกินเนื้อเหล็กได้นะครับ ต้องฝืนมันจริงๆเลยนะครับอ่ะตอนนี้ก็ใส่ลูกปืนใส่ก้านสูบเข้าไป แบบนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็จะ กลับด้านนะครับ เอาฝั่งคลัตช์ขึ้นนะครับเอาฝั่งจานไฟลงนะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะกลับด้านพลิกกลับด้าน ตัวนี้ก็ ตั้งขึ้นนะครับ นี่ แบบนี้นะครับตั้งขึ้นเลย นะครับแต่ว่าต้องดูสันช่วงนี้ด้วย นะครับเล็งช่วงนี้ให้มันกลางกันนะครับเนี่ยครับ มันจะมีครึ่งหนึ่งนะครับ ช่วงแก้มกับช่วงด้านข้อเหวี่ยงด้านหลังนะครับ เล็งนะครับเล็งให้มันอยู่ เสมอกันนะครับเวลาอัดไปจะได้ตั้งศูนย์ไม่นานนะครับจะได้ตรงเร็วนะครับ ก็แบบนี้นะครับ เล็งนะครับช่วงกลางนะครับ ให้มันใกล้เคียงกันมากที่สุด แล้วก็เอาสลักลูกสูบนะครับ ต่อขึ้นไป อันนี้ไม่ต้องต่อเยอะนะครับ พยายามต่อ สองถึงสาม อันพอ เพราะว่าถ้าต่อเยอะนะครับ เวลาเราอัดนะครับ มันจะโก่งได้นะครับ มันจะเบี้ยวได้เอียงได้นะครับ ทำให้ข้อเหวี่ยง ลงแบบ ไม่ตรงแนวดิ่งนะครับ เราจะอัดก้านแบบหมุนไม่ได้เลยนะครับ หมุนฝืดเลยนะครับ ก้านสูบ เดี๋ยวเราจะอัดให้หมุนแบบฝืดเลย อ่าเนี่ยไม่ไปแล้ว หมุนไม่ได้ นะครับ เพื่อที่เราจะได้มาเคาะตั้งศูนย์ความห่างค่าเคลียร์แรนซ์เขาจะได้พอดีนะครับ ก็เอาข้อเหวี่ยงออกมานะครับ สังเกตว่านะครับ ฝืดเลยนะครับ อันนี้เราอัดแก้มเข้าไปชิดนะครับ อัดแก้มชิดเลย ก็นะครับ หมุนดูนะครับ มันจะยังไม่ตรงนะครับ นี่ขนาดเราเล็งให้มัน <laughs> ใกล้เคียงกันแล้วนะครับ มันยังไม่ค่อยจะตรงเลยนะครับ ก็ต่อไปนะครับ ก็ตั้งศูนย์นะครับ อ่า ตั้งศูนย์ดูนะครับ ฝั่งไหนสูงเคาะฝั่งนั้นลงเลยนะครับ เดี๋ยวจะเคาะเริ่มจาก เคาะด้านจานไฟก่อนนะครับ ด้าน มูเล่จานไฟนะครับ อ่า เคาะไปเรื่อย เคาะเสร็จก็หยุดดูนะครับ ว่าใกล้เคียงหรือยังนะครับ อ่า จะเห็นแสงด้านนี้โผล่อยู่นิดนึง เอาอีก อ่ะ หนึ่งที นะครับ ก็ยังเห็นแสงโผล่อีกหน่อยนึงนะครับ ทีนี้กลับมาฝั่งนี้บ้าง นะครับ อ่า ด้านนี้ก็แสงโผล่ นะครับ ด้านนี้แทบไม่มีแล้วนะครับ แสดงว่า ไอ้ด้านที่แสงโผล่เนี่ยต่ำ ด้านนี้สูง เคาะลงเลย นะครับ อ่ะ ทีนี้ลองดูก่อนสักหนึ่งครั้ง นะครับ หมุนหาศูนย์ดูก่อนสักหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับ จากเมื่อกี้วิ่งแบบแกว่งๆเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับ ถ่ายยาวเลย เคาะเรียวๆกันเลย นะครับ อันนี้บอกเลยว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ข้อเหวี่ยงนะครับ นี่ครับ ดูด้านคาร์ด เนี่ยเราเคาะไม่ถึงสิบทีนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มนิ่งแล้ว แล้วที่สำคัญนะครับ ก้านลื่นแล้วนะครับ จากที่ว่ามันติดติดอยู่ ผมถึงให้อัดแบบหนืดๆชิดๆเลย ยิ่งมือใหม่นะครับ อัดแบบติดๆไว้เลยนะครับ ถ้าเราอัดแบบหมุนได้แบบเนี้ย เราเคาะนะ ยิ่งเคาะนานตั้งศูนย์นาน ตรงเนี้ยมันยิ่งแยกออกจากกัน ออกจากกัน ออกจากกัน ตามแรงสั่นสะเทือนที่เราเคาะนะครับ อันนี้ก้านชิดมากเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ของใหม่ด้วยเนี่ยขยับได้นิดเดียวจริงๆเลยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ช่วงห่างข้อเหวี่ยงก็สำคัญนะครับ ระยะห่างข้อเหวี่ยงวัดอย่างนี้ วัดช่วงแก้มมันก่อนเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ระยะห่างอยู่ที่สี่สิบนะครับ สี่สิบเป๊ะเลย สี่สิบ มิลนะครับ สี่สิบ ตามของเดิม ศูนย์ ศูนย์ มาเลยนะครับ ตามศูนย์เลย อ่า นี่ก็ สี่สิบ แสดงว่าสองฝั่งเนี้ยที่เราเคาะนะครับ ข้อเหวี่ยงไม่แอ่นไม่บิดนะครับ แล้วก็วัดกลางอีกทีนึง อ่า ตัวนี้ก็ สี่สิบ นะครับ ก็พอดีหมดเลยนะครับ ทีนี้ก็ต้องดูว่าตรงไหน สี่สิบจุดหนึ่ง ตรงไหน สี่สิบจุดสอง นะครับ เพราะว่าเวอร์เนียร์มันก็มีจุด เราก็จะได้รู้ตรงไหนมันหุบตรงไหนมันแอ่นนะครับ แล้วก็จะเคาะแบบ แนวทะแยงแล้วนะครับ เพราะว่าปกติเราจะเคาะแบบนี้นะครับ เคาะตรงลงไปนะครับ ทีนี้เราต้องเคาะแนวทะแยงแล้ว ตรงไหนสมมุติว่ามันอ้าออกมานะครับ เคาะแนวทะแยงลงไปแล้ว อ่า เคาะแนวเฉียงนะครับ ถ้ามันหุบไปนะครับ ทีนี้เคาะออกนะครับ มันได้หลายทิศทางมาก เทคนิคในการตั้งนะครับ แต่หลักๆเลย ถ้าเกิดว่าเราอัดข้อเหวี่ยงลงไปตรงนะครับ อัดไปดีนะครับ เราเคาะไม่นานหรอกครับ มันก็จะได้ศูนย์เร็ว แล้วก็ตรงเร็วมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ซ่อมบำรุงนะครับ เปลี่ยนก้านแล้วก็ลูกปืนข้างข้อนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเคาะต่ออีก สองสาม ครั้งนะครับ ก็ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวใช้เข็มแดนเกจจับดูทีนะครับ อันนี้ดูด้วยสายตาเนี่ยแทบจะไม่รู้เลย แต่ว่าเดี๋ยวใช้เข็มอีกเพื่อความมั่นใจนะครับ ในงานว่าข้อเหวี่ยงมันนิ่งจริงๆนะครับ ก็งานเครื่องซ่อมบำรุงนะครับ ส่งมาทำได้ หรือว่าจะส่งอะไหล่มาเป็นชิ้นก็ได้นะครับ อะไหล่เดิมๆนี่นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ บางคนงบน้อย งบเยอะ งบน้อยก็ใช้ก้านแบบธรรมดาก็ได้ เป็นแท้แบบแท้โรงงาน แท้เจแปนนะครับ แต่ถ้าใครงบสูงหน่อยก็ใช้แท้ๆเลย แท้ศูนย์ ก็จะดีกว่า จะใช้งานนานนะครับ ไม่ต้องห่วงกังวลนะครับ เพราะว่าห่วงกังวลเรื่องการเสียไปได้เลยนะครับ รถส่วนมากก็มีนะครับ ที่พังกันที่เห็นนะครับ พวกชุดลูกปืน ก้านสูบ ลูกสูบนะครับ แล้วก็พวกบ่าวาล์ว พวกคลัตช์มีอยู่แค่นี้แหละครับ อย่างอื่นมันก็ไม่ค่อยเสียนะครับ เกียร์เกอร์รถไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ถ้าเราประกอบถูกไม่ลืมแหวนตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวตั้งอีกหน่อยเดียวนะครับ